ยายเพิ่นจะเฮ็ด
แจ่ว
ตำแจ่วเพิ่นว่าค่ะ
อืม
นี่
ตำแจ่วกินกับลวกผัก
พริกพริกหยวก
พริกหยวกพริกหยวก
หัวหอม
อืม
หอมแดง กระเทียม
อืม
อันนี้สิไว้ลวกกินกับแจ่ว
เออแปลว่าเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิลวกอันนี้
ไปดำเนินการต่อ
อืมไป
มาหน้าพอดีเพิ่นกำลังสิพากันตำแจ่วกิน
อืม
กับเอื้อยเพิ่น
บักนาวบ่ทันได้ไปเอา
โอ้
โอ้แม่เก็บมาแล้วนี่เด้อ
ใส่บักนาวพร้อม
เอ
อืม
อย่านว่าคือบ่ใส่บักนาว
แจ่วบองบางทีเขาเจ้าใส่ฮอดตะไคร้กับ
สิใส่อยู่
อิหยังเกาะตะไคร้กับข่าบ่
อืมแจ่วธรรมดานี่
อืมพริกหยวก
นี่เด้อ
บางทีก็บางบางหม้องเอาพริกหนุ่มค่ะ มากลับเด้ออันนี้ร้อนสิได้เอาฝักบัวมาไว้หม้องนี้นำเลยเนาะ
อืม
อาบน้ำไปนำ <laughs>
กินข้าวไปนำติร้อนสายยางก็เทิงแต่หั้นแหล้ว
จั่งหอมตั่วใบบักกูด
อืมเจ้ามายืนอยู่ตรงนี้มันก็คงร้อนไฟบ่ก็สิว่ามันร้อน
อืม สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว
อืม
แกะกาบใส่ครกบาด
มันร้อน
ใส่แล้วก็โขลกให้ละเอียด ตำแจ่ว อาหารบ้านนา
ใส่บักนาวอยู่บ่
เนี่ย
พริกหยวกหั่น แล้วเอาไปโขลกค่ะ ได้เต็มเครื่องครกไหมล่ะ <laughs> โอ้ คือหอมแท้
อืมเอา
โขลกให้ละเอียด หอมหอมบาดนี้ ลวกกินกับ ลวกบักนาว โขลกให้ละเอียด ใกล้ละเอียดแล้วค่ะ แจ่วเพิ่น แจ่วหอมค่ะ ละเอียดแล้วปรุงรสค่ะ รสนัว
ปรุงจั่งใด
กินได้แล้ว
หมักน้ำค่ะ น้ำเต้า
อืม
โอ้เฮ็ดมุ่นปานนี้บ่
มันจั่งเปื่อยไวมันจั่งสุกไวบ่แม่นมันเปื่อยมันจั่งสุกไว
อืมแล้วก็ลวกใส่กับดอกกระเจียว
อืมนั่นมันฟดแล้วนี่
ไปกินกับป่น เอ้ยบ่แม่นกับแจ่ว
อืม
<laughs>
กินกับแจ่วบอง
เอ้าดอกกระเจียวบ่ใส่บ่บัด
ใส่เอาตบน้ำ
ใส่รุ่นถ้าเอาหมากอันนั้นออกจังได้
บ่บ่ได้เท่ามันบางมันบางมันสิสุกอยู่
อืมเดี๋ยวเปลือกมันก็สิยำบ่ได้ตัวเละตัวเละ
อีกห้านาที
ดอกกระเจียวกับ
อืม
หมักน้ำเต้าค่ะ
อืม
เปิดดูก่อน
คน บางของแซ่บอีสานบ้านเฮาเด้อ
กินเลยกินเลย <laughs> จะบอกว่าเจี๊ยดเจี๊ยดเจี๊ยดก็บอกว่าบอกอยู่กินเลย โอ้ไหนจำแจ่วดู
อืมห้อมจำอยู่
แซ่บบ่ หอมจำ
เห็นเออ
จำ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 
กินนั่นตัว
คุยกิน <laughs> คุยมันสิเบิด
อืมแซ่บแซ่บอร่อย
<laughs>
ดอกกระเจียวเด้อ
อ่าดอกกระเจียว
อืม
ลืมธง
ถ้ามีคนยังเสียมาหลายๆ
<laughs>
อืม
อ่ะแซ่บแซ่บบ๊ายบาย
แซ่บแซ่บบ๊ายบาย
แจ่วกับอัน
อืม
ลวกผักค่ะ
ลวกผัก